สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะกลับมาอยู่กับการแข่งขัน StarCraft นะครับในรายการ Dreamhack Winter 2021 ครับผมอยู่กับผม Pingac ครับผม ก่อนเข้าสู่เกมก็ยังไงฝากเพื่อนๆ อุดหนุนร้านเล็กๆของผมเอาไว้ด้วยนะฮะฝ่อกี่ไก่ทอดตลาดน้อยครับได้ 3 ช่องทางนะฮะ Robinhood LINEMAN และก็ Grab Food ครับผม โอเคเข้าสู่เกมกันเลยฮะรอบนี้ครับเป็นรอบ 8 คนสุดท้ายDark ครับเจอกับ Maru ฮะ Dark ก็ Blue Zerg ครับด้านขวาบนของแผนที่ Atmosphere LE ครับ ทางฝั่งนี้ก็ Maru ครับเทพ terran ของเราฮะ ซ้ายล่างของแผนที่ครับ Red Terran ครับมาอย่างไวครับ ขึ้นมาเป็น comp เขาเรียกว่า comp basic ก่อน ก็จะเป็น1แก๊ส1 barrack ครับประมาณช่วง supply ที่17นะครับ16 17ประมาณนี้ ทั้งฝั่ง Dark ครับ hatchery ที่2มาก่อนเลยฮะ ก็เป็น First Hatch นะ ไม่มี pool ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยครับ เร่ง rush ไป hatch ก่อนเลยทำไมนะหรือเพราะ map มันค่อนข้างไกลกันมากๆครับ Zerg ชอบนะ ยิ่ง map ไกลยิ่ง map ใหญ่ครับ Zerg มันสามารถแบบก่อร่างสร้างตัวได้ กลับกัน สองเผ่าที่เหลือเขาสามารถ proxy ได้ครับ นึกภาพออกใช่ไหมฮะ Zerg proxy ได้แต่ Zerg ต้องไป hatch อ่ะ หรือว่าเอา Overlord นะไปเท creep Zerg ก็ไม่นะน่าจะซัดกันเกมยาวครับ แล้วทางฝั่ง Maru ฮะ เลือกหยิบมาเป็น Reaper ครับในการ scout นั่นเอง แต่จริงๆ SCV ก็ล่วงหน้านำไปก่อนแหละ SCV แรกก็คือเช็คมากกว่าครับว่า เจออะไรแปลกๆไหม rush Zergling อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เช็คนะแต่ยังไม่มีอะไรแปลกๆครับหรือเปล่า พอเท่าที่ดูมันคือ basic อยู่ตอนนี้ทั้ง Dark แล้วก็ Maru เป็นเกมแรกด้วย อาจจะลองเหลี่ยมกันอยู่ มาแล้ว นี่คือป่วนครับผม มีลิงมา6ตัว Zergling ฮะ มีอะไรกันไหม Marine 2ตัวกำลังจะออกมาครับ2คน พอ Reaper ยังไงก็ต้องไป scout ไปป่วนแล้วจังหวะนี้ไหลมาเจอ Command Center SCV ตายครับเจอล้อม ได้ไป50 mineral ชิลแล้ว ยาวๆเลยครับ Dark ขึ้น hatch ที่3 3 นาที3 hatch อ่ะ เอาดิ Maru ยังไงต่อครับ ยังนะผมยังไม่เห็น tech ต่อไปของ Maru ฮะ factory อะไรยังไม่มีครับ เสีย SCV ตัวเมื่อสักครู่นี้ไปฮะ โอ้เจอ Queen Reaper แพ้ Queen ครับต้นเกม ที่เหลือสู้ได้หมดอะโดรนหรือว่าจะเป็น Zergling อะไรเงี้ย อย่าเจอ Queen เพราะระยะตี Queen จะไกลกว่าโอ้โหเจอดักเนินนะ เอาไปหลบครับ มี self healing อยู่ โอเค เรื่องมาเป็น Starport นั่นเอง แล้วก็ Mass Marine มาแล้ว ทั้งฝั่ง Dark เลือกไปเป็น Roach ฮะ ผมเห็น Roach อยู่ ก็ยังคงเล่น unit ภาคพื้นดินอยู่นะ แต่ Maru เนี่ย สไตล์เขาชอบ drop Marine ครับ ต้องมาดู Medivac มาแล้วด้วย หลังๆนะ เห็นเล่น drop Marine บ่อยฮะ อย่างคลิปที่แล้วถ้าใครดูก็จะเจอ drop Widow Mine ก็จะเป็นเครมชอบมาก Widow Mine แต่ก็ไม่ได้เขาเรียกไม่ได้ fix นะครับ ก็แล้วแต่ผู้เล่นเล่นไปตาม patch นะ nerf อะไรมาเขาก็หลีกเลี่ยง buff อะไรมาเขาก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับพูดไม่ทันขาดคำ Maru มาแล้ว drop Marine เนี่ย Maru signature มาก ทำไมถึงเป็น signature เขา drop แล้วไมโครเทพมากครับ เนี่ยเขาจะหาจุด drop แล้วเดินเข้าไปนะ โอ้แล้วมี Stimpack พร้อมใช้อะ เนี่ยหลุดไปตัวหนึ่งกำลังจะบอกว่าถ้าเนียนๆคือจะเก็บขึ้นมาแล้วไม่ตายแล้วก็มา heal แล้วก็เข้าไปใหม่ นี่คือ Maru ครับ ประมาณนี้ ลองฝึกกันดูครับผม เห็นไหม แล้ว Medivac มันจะไม่โดน damage เลย เพราะ unit กันอย่างที่เขาเจอเขาก็ต้องคิดว่าเขาจะเจอ Roach เขาจะเจอ Zergling อย่างเงี้ยครับเขาจะหลีกเลี่ยง Queen มา สแกนแล้วก็ไล่ creep Zerg พอ Roach ถึงตัวก็เก็บขึ้นมาครับ pick up ขึ้นมา แล้วก็มา drop ต่อ แล้วจังหวะ Stimpack หมดพอดีแล้วก็ heal แต่ระหว่างนั้นเขาก็อัพฐานอัพ tech ไปเรื่อยๆ shield เริ่มมาแล้วฮะ รวมถึงยิงแรงเพิ่มเกราะครับ ทางฝั่ง Dark เนี่ย ก็น่าจะเน้นไปเป็น Roach เลยนะ เห็นอัพเดินเร็วมาด้วย ด้านหลังยังไงมี Roach คุมฮะ รู้ Roach บอกเล่นบ่อยนะเราอะ <laughs> ฮะเรามา drop marine clone ไป แต่ครับผมเขาเห็น อย่าเผลอครับผม ไม่งั้นเขาก็ยืนแช่อย่างเนี้ยดู information ได้ยาวๆ เลือกเป็น Siege Tank เห็นไหมคนละแนวกับเคลมนะ เป็นคนที่ชอบใช้ Siege มากครับผม แล้วก็ drop marine เนี่ยยังเล่นอย่างต่อเนื่องอย่าเผลอ เผลอไม่ได้จริงๆ Dark ก็คือต้องโฟกัสฮะ ทั้งแนว Mineral Line ทั้งอะไรอย่างเงี้ย กลับกันอ่ะ ถ้าเจอ Zerg ใน map กว้างๆแบบนี้ก็ต้องไล่เคลียร์ creep Zerg อะครับ พวกเนี่ยเลนต่างๆ เมือกอะไล่เคลียร์เมือก พยายาม expand ต่อเนาะแล้ว Ravager มาแล้ว Ravager ท่านี้ของเขาอะครับทำลาย force field ด้วย แล้วก็โดน air unit ด้วยเด้อ ก็หลบกันดีๆ เอา queen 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 เกือบ พยายามจะบีบนะ ไม่ให้ Dark เล่นง่ายฮะ Maru จังหวะนี้ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีครับ Dark ก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้โดนกดดันจนรวนอะไรขนาดนั้นฮะพอ supply ก็ขึ้นมาสม่ำเสมออย่างเงี้ย แสดงว่า ไม่ได้หนัก ไม่ได้หนัก เนี่ย army ฉีกละ ตามสไตล์ Zerg นะ ต้องบอกว่าตามสไตล์ Zerg ก็จะเป็นแบบนี้ army ฉีกๆแบบนี้ แล้วก็เป็น Roach Ravager ครับ ก็ Siege Tank แบบมีชีวิต Siege Tank แบบยิง3คะแนน มา mob Scavenger กันแล้วพยายามจะลุกคืบเข้ามาด้วย supply ที่เยอะกว่าครับ แล้ว Siege Tank อย่างเกลียดอ่ะเพราะ Siege Tank อ่ะเขา mobility ต่ำมากไงจังหวะตั้ง Siege Mode อย่างเงี้ย Ravager นี่ก็ชอบเลยแล้ว Nydus Worm มาครับผม พยายามจะขึงหน้าบ้านแล้วครับ Dark supply max เนี่ยต้องระบายหน่อยฮะ แล้วด้วย map ด้วยครับทำให้เขา expand แล้วก็มีทรัพยากรใช้อย่างต่อเนื่อง ต้องมาดูแล้วฮะ Maru จะ Tower Defense กันยังไง combo Roach Ravager แบบนี้กำลังจะเสีย Factory ไป โอ้นี่ไง Siege Tank เป้านิ่งเลยครับ เสีย base ไปละต้องมาสร้าง Factory ใหม่ตรงนี้ โอ้โหแล้วในตัดเวิร์มมาเติมของอย่างต่อเนื่องอะ map มันใหญ่ฮะต้องหาเครื่องทุ่นแรงแบบนี้แหละครับ ถึงหน้าบ้านแล้วครับ Dark แล้วในตัดเวิร์มมันจะมาพร้อม creep Zerg ด้วยนะ จังหวะนี้ เอาเรื่องว่ะโอ้โห ไล่กลับ supply หล่นนะ ไม่ตามต่อ มีจังหวะฉุด army ลงมาเหมือนกันนะ Maru เขาเรียกว่ากระเฮี้ยนกระหือรือ แล้วก็ไล่เคลียร์ในตัดเวิร์มกันไปครับ จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยกดดัน Maru ได้อยู่ครับโดยการตัดการ expand ฐาน 4 ครับผมแล้วก็ตัด factory ไปด้วยฮะ แต่ตัวเองก็เจ็บเหมือนกันนะ ก็คือมีได้มีเสียครับทั้งสองฝ่ายสูสีกัน แต่เป็นจังหวะตัด income แล้วกันที่เห็นภาพชัดเจนกว่าของ Dark ฮะที่ทำการตัด income ได้ supply max ครับ Dark น่าต้องชวนทะเลาะต่อ control map กดดันหน้าบ้านอย่างต่อเนื่องหาเหลี่ยมเข้าอยู่ฮะว่าตรงไหนการป้องกันอ่อนครับ นี่ก็ไมโครหลบกันดีมากครับ Maru ค่อนข้างงานเนียนแล้วก็ถึงตัวแล้วถึงตัว Stimpak ยัด Stimpak ยัดใครยัดหน้าเลยยัดหน้ายัดหน้าตามคนตกรถยังไง เอาให้เยอะที่สุดโอ้โห Concussive Shot ยิง slow แหมเข้า creep Zerg ตามไม่ทันก็ต้องปล่อยครับผมไล่ไถ creep Zerg ไป นี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียครับผมจังหวะบุกของ Zerg อะยังไงคือ มันเยอะก็จริงแต่ mobility จะอ่อนลงครับไม่เหมือนจังหวะป้องกันจังหวะป้องกันเนี่ยเขาจะมี creep เขาไง พวก unit ก็จะวิ่งเร็วนะพวก unit ภาคพื้นในตัดเวิร์มมาไม่ทันโผล่เลยครับแตกก่อน โอเคจังหวะเมื่อสักครู่นี้ดึงลงมาเท่าๆกันแล้ว แล้วจังหวะนี้ supply ออกมาเท่ากันแล้วครับผม พยายามจะลุกคืบมานะลุกคืบมาก็ได้ไป siege tank ครับ2คัน มาปกป้องครับ ผ่าน expand ที่4ฮะ เงินก้อนใหม่นั่นเอง โอ้โหเกมหนึ่งก็ตัดกันตึงเลย เจอยิงไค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 ครับผม ที่ไม่ได้เลือก Willow Mine ผมว่าเพราะว่าเขาเจอ Zerg ด้วยฮะอาจเจอ Protoss ก็อาจจะใช้ Widow Mine เหมือนเคลมก็ได้ พอเจอ Zerg อะดัมunit มันค่อนข้างเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็เยอะครับ siege tank น่าจะตอบเหมือนกัน เอา โอเค เรามาดูตรงนี้ Dark เสียไปเยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะฮะเหมือน Dark จะขย่มอ่ะแต่ทรัพยากรที่ใช้ในการขย่มอ่ะไม่ค่อยคุ้มเลยครับ โดนไปเป็นหมื่นแล้ว resource ที่เสียไปฮะ Maru ก็แบบ มาดิทำตัวเป็นกำแพงหินน่ะต่อย ต่อยเข้ามาก็เจ็บเองเหมือนกันครับ ถ้าต่อยแล้วมันไม่น็อกอ่ะ ละลายไปเรื่อยๆฮะทรัพยากร ดูเหมือน mineral จะลอยนะครับอย่างนี้ก็วัดกันระยะยาวครับ ดูภาพเกมยาวเลย เนี่ย Widow Mine มาละมาโซนให้ ถ้าไม่มี Overseer มา ก็นั่นแหละฮะ free damage ครับ หรือว่าจะ ถ้าเห็นตำแหน่งก็ Ravager drop ไปตรงๆก็ได้นะเนี่ยเขา drop อยู่ โอเค แต่ก็ขยโยกต่อครับผมทางฝั่ง Maru นี่ army site นะครับ Maru พยายามจะเข้าไปด้านขวานะ เป็นฐาน expand ฐานใหม่นั่นเอง เวลาเขา harass หรือเขาป่วนกันเขาจะไปเน้นเขาเรียกฐานเงินถุงเงินถังนะ เงินหมดทุกอย่างจบ พยายามจะตรึงเข้าไปอยู่ นี่ก็ไม่ยอมครับ Widow Mine ลงแล้วเซตแล้วก็ยิง slow จับคนตกรถไปเรื่อยๆแบบเนี้ย เล่นแบบใจเย็นมากครับ Maru เหล่าแล้วเจออ้าวเจอดึง slow กลับครับอ้าว นี่เขามีตัวนี้มาครับผม Infester ฮะ ปาเมือก slow ได้ครับเมือกเขียว คือ Marauder มี slow ฉันก็มี Infest ฮะ โอเคมาใหม่ครับ มาเหมือนเล่นชักเกยอร์อยู่ตอนเนี้ย จังหวะชักเกยอร์แล้วก็วัด tech กันครับ แล้วก็ไมโคร โดน slow ไปอีกแล้วครับ unit ตรงนี้น่าจะต้องปล่อยหรือเปล่า โอ้โหก็ยังเหนียวอยู่นะ แกยังเก็บ Medivac ไว้ pick up ขึ้นเหนียวมากครับ Maru พยายามจะเย่อเย่อเย่อกลับมาได้บ้างแล้ว Ghost snipe snipe มันมากเลย ระวังให้ Infest อะ Ghost มันจะ snipe หู snipe แตกหมดเลยครับผม เรียกได้ว่า one shot one kill อะ เอาทุกเม็ดยิงว่ะ พยายามจะไล่ไล่แล้วดู Ghost ปัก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 แตกฮะ headshot ทุกตัว เจ็บครับเจ็บ supply drop GG ครับ ผมดูผมยังแบบ โอ้โห มันดันไม่ไปอ่ะ เออ โอ้ Ghost พอ Ghost มาเกมเปลี่ยนฮะ ปิ้วปิ้วปิ้วหายหมด แตกเป็นโกโก้ครันเลยครับ ภาพรวมเกมนี้นะฮะผม Dark ก็มาตามทรงดีแล้วนะ เจอ map ใหญ่ Zerg ก็ต้อง expand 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 เอาทรัพยากรเอาเงินฟาดหน้าครับ พยายาม mass unit มา แต่เอาไม่ลงฮะ ทั้งการ ไมโครเทพๆเล่นใจเย็น สัมผัสได้ถึงความใจเย็น ขนาดโดนดันหน้าบ้านขนาดนั้น Maru ก็แบบเล่นไปตามเกม เล่นไปตามเกมครับ ในเกมที่1นี้นะ โอเคถือว่าทำได้ไม่เลวเลยครับ ทั้งสองคนเลยฮะ แต่เป็น Maru ที่นิ่งกว่าครับ แล้วก็ micro unit ใช้ความสามารถของ unit ได้เต็มประสิทธิภาพมากๆฮะเกมนี้เก็บ win ไปได้ครับ ยังไงเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ยังไงฝากกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยครับ แล้วเจอกันที่เกม 2 ครับ Maru แล้วก็ Dark